สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุขุนครับผม มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องออกไม้พี่น้อง ออกไม้หาดักปลาไหลกันครับผม ตุ่มเฮา ก็ยังเป็นง่าดอกบัวคือเก่าพี่น้อง เหยื่อเฮาก็เป็นปลาต้มครับผม ปลาต้ม ปลาปลาขาวน้อยปลาขาวหน้า ต้มครับผม ส่วนวิธีการใส่เหยื่อ หลังนึงใส่ประมาณนี้ครับผม พ่อพี่น้อง แล้วก็จะท่าน้ำงาน้ำจักน้อย นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ซ้ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอาไปดักได้เลย บ่ค่อยได้ออกไม้บ่ค่อยมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้ช่วงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้กันครับผม ครับไม้ จะเป็นหญ้าป่องหกๆแบบนี้แหละครับผม ไม้แบบนี้ถือว่าถือว่าเด็ดถือว่าโอเคเลยพี่น้อง ถ้าเจอไม้แบบนี้ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีดักกันมันนี่พี่น้อง วิธีเสียกเบิ่งไม้เนาะพี่น้องเขาย่างย่างไป นี่นะครับ มันเป็น มุมมามมุมมามจังซี่พี่น้อง นี่ก็จัดการดักเลยครับผม เป็นเสียเป็นจักไม้ครับผม เปิดหญ้าเปิดหยังออกดีๆครับผม อ่าหยอกจักหน่อย แล้วเราดึงหญ้ามาคัดไว้ให้มันอย่าให้ตุ่มมันลมได้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง หลังแรกเรียบร้อยครับผม อยากขออนุญาตดักให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหลังครับผม นี่ครับมันยำเบิ่งน้ำประมาณนี่แหละพี่น้องเครื่องแข็ง ไม่ต้องดักลึกครับปลาไหล น้ำจะเพียงข้อตุ่มพอดีครับผม อ่ะหนักๆจังไหม นี่แหละครับวิธีดักน้ำ เกือบถึงข้อตุ่มครับผม ดัก ดักให้พี่น้องเบิ่งสองหลังละ ยังเหลืออยู่อีก เจ็ดแปดหลังพี่น้อง ขออนุญาตไปดักให้มันแล้วกันพี่น้องผม ไปดักไปน้ำมูนี่แหละครับผม หมายถือว่าโอเคอยู่มือนี่ หมายยังบ่แตกครับผม อ่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อเช้าครับผม มายามตุ่มนำกัน สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องผม มื้อนี้กับพาพี่น้อง มายามตุ่มปลาไหลเฮาครับผม แต่ว่าก่อนที่ไปยามพี่น้อง ขออนุญาต เก็บบรรยากาศ ตอนเช้าๆตะเว็นกำลังสิขึ้นฝากพี่ฝากน้องจักน้อยครับผม สำหรับพี่น้องที่สู่การสู่งานกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าต่างประเทศ อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา สุดยอดครับผม ไปพี่น้อง ไปลุ้นมึงตุ่มปลาไหลเฮาบัด หลังแรกแหกมันพี่น้อง โอ้ หลังแรกห้องก็มีเตรียมแล้วครับผมของเตรียมงามเลย นะครับ สุดยอดสุดยอด สองเตรียมสวยๆเลยครับผม หนึ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี้อยู่หกครับผม แต่มีดันง่าพี่น้อง มีลุ้น ขออนุญาตถือกล้องแบบนี้ครับผม โอ้ย ป๊าดพี่น้อง หมักไงเลยครับผม โอ้โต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 เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกครับผม พี่น้องหลังนี้ สองตัวหรือสามตัววุ อืด สุดยอดครับผม สองหลังหาเตรียมแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับไม้ ใส่อ้อมๆไว้นี่แล้วพี่น้องไป นะครับหลังหนึ่งอยู่มุม หลังนี้คือบ่คือเด้อพี่น้อง โอ้โห หลังนี้ก็สองเต็มครับผมพูดอ่ะ โอ้ยพี่น้อง ผมว่าแล้วไม้มันเด็ดมือ ไม้มันบ่ทันได้แตกครับผม สองแต้มบักงามเลย ปาด ที่สี่ครับพี่น้อง สี่หลังยังบ่พลาดจากหลังอยู่ครับผม หลังนี้ก็สองแต้มพี่น้อง ใส่หมากคูนครับผม ยืด นะครับ สุดยอดพี่น้อง หลังที่รีวิวพี่น้องเบิ่งวันตัน เห็นเนาะโอ้มีดันงาเล็กน้อยครับผม โอ้ย นี่พี่น้องเบิ่ง บักใจเลยครับผม โอ้ตัวเดียว ตัวบักไงเลยพี่น้อง โอ้นะ เงาอัดลัดครับผม อืด สุดยอดดอกพี่น้อง งาดอกบัวเฮาครับผม หลังที่เท่าใดแล้วพุ่นพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็มีครับผม โอ้ยหลังนี้บ่ปั่นได้พี่น้อง ปลาเล็กหน่อยครับผม มาคู่นี่แหละเตรียมหนึง นะครับ รุ่นมาคู่นี่แหละเตรียมหนึงครับผม นี่เป็นจังได สู่เขาบ่ โอ้ยพี่น้อง ปัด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  สุดยอดครับพี่น้องผม ตุ่มปลาไหลหน่อยห้อง สามเตี้ยมครับผม หมกไงเลย โอ้ยถือถูกหลังพี่น้อง นะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด จั่งใดหลังนี้เป็นจั่งใด เอ้า โอ้ย <laughs> หลังนี้เฝ้าครับผม เฮ้ย โอ้เกิดการเฝ้าแล้วหลังนึงแล้วพี่น้อง เออ เตรียมหนึ่งสวยๆครับผม น่าจะประมาณ นี้ก็มาคูณจักหน้อยครับผม โอ้ย เฝ้าครับผม ฟังทั้งนี้มัน หญ้ามันบางครับผม น่าจะบ่มีปลาไหล น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผม นี่เนาะ โอ้ย หลังสุดท้ายเราก็ยังมีเตรียมครับผม สองเตรียมพี่น้อง สองเตรียมสวยๆเลย มาเทศสรุปผลงานกันพี่น้อง เฝ้าสองหลังครับผม สองแต้มครับ อันนี้เตรียมหนึ่งพี่น้อง ถือเกือบทุกหลังครับผม ปลาไหลตัวบ่ใหญ่พี่น้องปีนี้ งามๆนี่แหละครับ สามเตียบ โอ้ สุดยอดกูมู โอ้ สี่โลพี่น้องประมาณสี่โลครับผม สี่โลบ่ขาดดอกหนักตึงเลย อ่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุกูสุคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปน้ำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม ยังพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ